ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ หน้า สามร้อยหกสิบสอง เรื่อง ลูกในคอก ดูกรภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเที่ยวไปในที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาตนเถิด เมื่อพวกเธอเที่ยวไป ในที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาตน มารก็ไม่ได้ช่องทาง และไม่ได้โอกาสที่จะทำตามอำเภอใจของมัน ที่ที่ควรเที่ยวไปเช่นนั้น คือที่ไหนเล่า ที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาตนนั้น ได้แก่สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่อะไรบ้างเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆเป็นอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ พึงกำจัดความยินดีและความยินร้ายในโลกเสียได้ เธอพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายเนืองๆเป็นอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ พึงกำจัดความยินดีและความยินร้ายในโลกเสียได้ เธอพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองๆเป็นอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ พึงกำจัดความยินดีและความยินร้ายในโลกเสียได้ เธอพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเนืองๆเป็นอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ พึงกำจัดความยินดีและความยินร้ายในโลกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย นี้แล ที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาตนของภิกษุทั้งหลาย เอวัง
อันนี้ท่านจึงจัดเป็นทางเจริญของลูกในคอก ก็คือให้พยายามเที่ยวไปในที่ที่บิดาตนเองเที่ยว มารผู้มีบาปจะทำอันตรายไม่ได้ ถ้าเราเที่ยวไปนอกสติปัฏฐานสี่ อันนั้นจะเป็นเหยื่อของโลก จะทำให้เพลิน ในเรื่องของโลก แต่ถ้าระวางจิตอยู่ในสติปัฏฐานสี่คือมันระลึกถึงกายของเรา มันระลึกถึงเวทนาเป็นอุเบกขา มันระลึกถึงจิต ผู้รู้ มันระลึกถึงธรรมทั้งหลายคือไม่ว่า จิตรับรู้อารมณ์ใดให้เห็น อารมณ์นั้นๆว่าไม่เที่ยงมีความจางคลายมีความเสื่อมมีความดับไปในที่สุด ก็เรียกว่าอยู่กับธรรม เห็นธรรมในธรรม การที่เรามีสติคอยระลึกได้ ถึงฐานที่ตั้งทั้งสี่นี้นะชื่อว่า เราประพฤติปฏิบัติ ตามทางที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงตรัสสอนเอาไว้ จะเป็นความเจริญในธรรมในวินัยของเรา ซึ่งข้อปฏิบัติอันนี้ก็สามารถนำไปปฏิบัติได้เลย ไม่ต้องมีการลงรายละเอียดอะไรอีกมากมาย พยายามระลึกถึงกายกายมีอะไรได้บ้างลมหายใจก็เป็นกายการเคลื่อนไหวอิริยาบถก็เป็นกายการรู้อยู่กับการทำงานในปัจจุบัน นะครับขับรถอยู่ก็รู้ การเดินการทำการงานใดๆกวาดบ้านถูบ้าน ให้รู้ตัวอยู่ณปัจจุบันนั้น ก็ชื่อว่าเจริญซึ่งกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่อจิตกระทบอารมณ์แล้วพยายามระลึกถึงอุเบกขาและความยินดียินร้าย ในโลกออกเสียได้อันนี้ก็เรียกว่าเราหมั่นระลึกถึงเวทนา ให้เห็นเวทนาเรื่อยๆนี่เราทำอย่างนี้สติปัฏฐานสี่นะระหว่างวันทั้งวัน ด้วยการละความเพลินในอารมณ์แล้วกลับมาระลึกได้ถึง ฐานที่ตั้งของจิตกายเวทนาจิตธรรม อันนี้จะเป็นเหตุให้เราเข้าใจธรรมะบรรลุธรรมะได้ในที่สุด